20 30ถอย
นำบั้งไฟ
เพียงสามไปเพียงสามไป
งานประเพณีบุญบั้งไฟของเราปี 65
ยี่หามา
บอกกล่าวสั่งลา
24มา
เชิญ
24
ขอให้ทีมงานโชคประเสริฐจงโชคดี 3 2 1 ไป
ค่าน้ำมันเสียนไหลเมื่อเด้อบังนี่
ไปเลย
ต้องเขาลูกต้องเขางามเขาบังผู้บังเลยต้องเขาลูกต้องเขาต้องเขาแย่งเขางามผู้บังเลย
ที่รี่เลย
งามผู้บังเลยไอ้เว้ย ที่นี่อย่างเดียวแนวนี้อย่ามาควนทำอีกเราเด้ ควนคือดำเดี๋ยวบัดนี้
ท่านได้ไปมา
เอาลำหักเว้ย ข้อหักหรือยังคือเกียงขา
บ่จังซั่นล่ะครับบ่
โอ้ยผมตกใจ
ไปนิดๆนะครับ นิดนึง
เอาหักเนี่ยโอ้ยนั่นน่ะสิ บ่มีการลงเด้เบียดพุ่นเบื้องมันเบียดคอ
โอ้ย
เอ้ยเบียดออก
โยกเอาเวลา
สวยงาม
48 49 50ปีตอนนี้
ว่างซับเอสเทวดาเลย60ปีพอดี
เอ้ย
ว่างนาทีนึงพอดีว่างหา
ไฟเปิดบ่
ครับสูงไป
เปิดบ่หัวไฟ
ขึ้นไปแล้ว
เอาเปิด
โอ้ยไง
จะบอกไฟ ไฟเนี่ยเมนว่ะบ่เห็นแล้ว
ควันเริ่มจางเริ่มแหลมออกแล้ว
ก็ว่าลิ้น
ไม่งามเสืองาม
เห็น
ก็ลงในยูทูบสัตว์เลี้ยง
กล้องโอ้ยบ่
แมนครับลงในยูทูบนี่นะครับนี่นะ
ตัวนี้นะ
ที่เห็นว่าตอนมันเผาแมนครับตอนมันเผาตอนมันลงตอนมันเกี่ยวตอนมันงอ
งามครับลงงามลงงาม
โอ้ยเห็น
ก็ว่าไม่ได้เหมือน
ใส่หัวเป็นตัวเดินตัววนนะครับใส่ความสูงประมาณ4ประมาณ3-4 วา
เอาแค่นี้ละ
ทีมงานโชคประเสริฐ
โชคประเสริฐนะครับ
ทางมาทำร่วมปีนะครับวางต้น
จังหวะการขึ้นทะลุทะลวงขนาด
ตอนเขาดังว่างหาง เวลาตอนนี้2 นาทีผ่านไป
2 นาทีผ่านไปครับ
เลยนะครับ
ได้245ไปแล้ว
ไฟเห็นไง
145
มันก็เห็นไงแบบนี้สู้บังแล้วนะ
ลุ้นกันเบิ่งกันนะครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ
ได้อีกว่า3 นาทีก็ได้อีก3 นาที
50
3 นาทีสบายครับ ไฟนิ่งแห้ง
นิ่งแห้งไงแล้วเห็นเบิดใน
ตอนนี้หาอีก200 ครับจะได้เช่นนี้เลย
เรียกอะไรกันนอน
ครับ
หัวละครับจับเวลา รักษาอาการรักษาระดับได้นะครับโชคประเสริฐ
ปกติเลย
3 นาทีผ่านไป
3 นาทีผ่านไปครับ
เหลืออีก170 วิไฟเบาครับไฟมันนิ่งแฮะ คอยนิ่งคอยเบา
ผมเพิ่ม
โอ้มันก็ได้
200 คะแนนผ่านไป ยอดนะครับ
ตามดาวชัดเจนตามกล้องเรื่องล่าง เครื่องตัวเบาดีนะครับพี่น้อง วางไล่อยู่กลางอากาศ สายตัว
400ซ้ำซิมครับ
นี่กล้องคุณมา430เบาแห้งเหมือนในกล่องเราเบาเบา
แต่เวลาตอนนี้นะครับเวลาตอนนี้เริ่มขมอมมาแล้ว
240แล้วโอ้จะเป็นมันลงสากอะ โอ้ยลงในกล่อง
4 นาทีผ่านไป
โมแมน6ตัวคนนี้6นาที400แล้วไปแล้วผมเบิ่งกล่องนั่นหรอก6นาทีนะ240มันลงคอยเนี่ย สู้แหงนอกไป
ดิบนวลนวล260ผ่านไป
100 กว่าบาท
ความสนใจเบิ่งกันไป
20 30ตัวนั้น
คนไง20 30แล้วนะครับพี่น้อง
เห็นอยู่สับเห็นครับกล้องกล้องกล้องในยูทูบ
แต่ว่ามันรุ่นค่า30ตัว
ดี
จริงปิ้ง
300แล้วนะครับพี่น้อง300แล้วนะครับ ฮอน ผู้ใดเป็นเจ้าของเครื่องเสียงน่ะไปดึงเอาเด้อฮอนเจ้า
เขาก้อนเมฆครับ
ฟังทางคุณพันวามันบ่ได้
เข้าฟ้าไปแล้วครับ เข้าฟ้าไปครับ แนมเห็นแล้วครับ ตอนนี้บังนะครับ บังแล้วนะครับ บัง
30 ผ่านไป
ผ่านทุกราคาครับ น่าจะผ่าน
40 ผ่านไป ลมดี เราเริ่มมาจากเจ้าของนี่
ไปแล้วครับ
หากินอยู่นี่ 50 กว่าคนแล้วนะครับ
ความ 50 ไปแล้วครับ
ครับ 60 กว่าคนแล้วนะครับ
เอาก็บ่ได้
ตามลงมา ตึ้ม
จังหวะสุดท้ายครับ
365 คะแนน
365 ครับ โชคประเสริฐครับ ขอบคุณนะครับ บั้งนี้